ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ หลังจากที่เรามีการเช้งแชมพูนะครับ หรือสระในลักษณะของการล้างในผมสะอาดเสร็จแล้ว เราก็มาดูลักษณะของผิวหนัง ความหมายของออสก็ นะครับว่าผิวหนังเขาเป็นแผล ฝี หรือตุ่มพุพองไหม อันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงานนะครับนะส่วนถ้าไม่เป็นนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าผมเขามีการบอบช้ำนะครับ ความหมายก็คืออาจจะมีการฟอกกัดหรือไฮไลท์ตลอดจนถึงการยืดนะครับ หรือการ permanent ต่างๆกับปลายผม ลายแนวอาจจะเป็นนิ่มหรือเป็นวุ้น อันนี้ก็ควรใส่ตัว repair หรือบำรุง หรือปกป้องในลักษณะของเส้นผม เสร็จแล้วออสมานะครับใช้เป็น color cream หรือการใส่ในลักษณะของสีผม วันนี้ออสใช้เป็น number four นะครับ หรือเป็น น้ำตาลนะครับ <coughs> brown นะครับ หรือเป็นน้ำตาลกึ่งของธรรมชาติ เพื่อลงหรือปกปิดในกึ่งลักษณะของผมขาว เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้อง หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ งาน color นะครับ หรืองานสีผมเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ก็แล้วแต่ความถนัดหรือความชอบนะครับ บางครั้งนะครับ หลายท่านหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับ บางทีนะครับ ผมไม่ต้องสระผมที่มีลักษณะของการเขาเรียกว่า ใช้คำพูดที่สกปรกนิดนึงนะครับนะอาจจะสกปรกหรือลักษณะติดค้างวันสองวันเขาก็สามารถจะสระได้ แต่นะครับบางที่ก็ต้องล้างให้สะอาดก่อน เพื่อให้ลักษณะของเส้นผมหรือลักษณะของความมันเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะใช้เป็น oil เป็น silky นะครับ หรือเป็นมันเนี่ยติดอยู่ลักษณะของใส่ผมอยู่ บางครั้งสีอาจจะไม่ลงถึงลักษณะของเขาเรียกว่าจนถึงทั่วนะครับ หรือติดนะครับไม่ได้เห็นชัดนะครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับเป็นเทคนิคดีกว่านะครับว่าการทำงานแล้วแต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับนะนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเรากลัวไม่ติดนะครับ หรือปิดปกปิดผมขาวก็ควรจะต้องล้างนะครับ หรือทำความสะอาดแต่ไม่ควรเกา ความหมายก็คือเล็บเราเนี่ยนะครับมี เรียกว่ามี <laughs> จะใช้คำว่านะครับอาจไปเกาและผิวผิวหนังเขาจะแสบนะครับ หรือระคายเคือง อันนี้แน่นอนส่วนนะครับการใส่ตัวครีมนวดนะครับ หรือเป็น conditioner หรือเป็นตัวทิปเมนต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ควรใส่ทีหลังนะครับนะไม่ควรใส่ตอนที่เราจะทำเคมี บางครั้งนะครับ สีนะครับอาจจะไม่ลงลักษณะของการปกปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัว ครีมพวกนี้จะไปปกปิดอยู่นะครับนะครับเป็นเกร็ดความรู้ที่ออสเอามาแพนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ หรือกดการแจ้งเตือน อันนี้ก็คือหัวใจหลัก จากการที่เราลงพื้น รองพื้นความหมายก็คือแตะตั้งแต่นะครับห่างโคนไปนิดนึงลูดจะถึงปลายเพื่อให้สีผมเนี่ยเขาอยู่เป็นลักษณะของสม่ำเสมอ จบงานเราก็มาใช้หางหวีหรือแบ่ง หรือนะครับหรือดูรอยแสกหรือเป็นรอยยิ้มของโคนผมเนี่ยจิ้มนะครับแตะนะครับบางครั้งก็ใช้หัวนิ้วโป้งกดกดนิดนึง อันนี้จะทำให้การปกปิดในกึ่งลักษณะของโคนผม หรือลักษณะของผมขาว อันนี้ได้ดีนะครับนะ ส่วนการทำงานหรือใช้เทคนิคต่างๆนะครับ บางท่านที่เจอในเคสกรณีผมสั้นเนี่ย เราอาจจะแบ่งหรือไม่ต้องแบ่งก็ได้นะครับ เป็นงานที่ง่ายครับ ส่วนผมยาวนะครับ เรากลัวยากนิดก็ควรจะต้องแบ่งเป็นสัดส่วน อันนี้จะทำให้งานง่ายนะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับ มีการแพนมีการแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T ออสสมจิต หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่ง ที่ออสไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับ หรือเป็นยีหลุยดีฟรอสนะครับ หรือเป็นอเล็กซองเดอะสปารีสตลอดจนถึง L'Oreal เดอะสปารีสออสเอาเทคนิค เอาการทำงานเอาความรู้แขนงกึ่งของเคมี มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง Facebook ส่วนนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อี พี ลองไปเลือกเอาวิชาที่ท่านชอบนะครับ อาจจะชอบผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานแข่งผมในและต่างประเทศ ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี เราเอาเทคนิคเอาการทำงาน เอาความรู้หรือสายงานในแขนงกึ่งของเสริมสวยนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ สี่ช่องทาง แต่อย่าลืมนะครับเข้าไปทางช่อง YouTube พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อน ให้น้องแขนงของศาสตร์อยู่ลักษณะของปลายหู ปลายลายชายแนวที่เราแบ่งชั้นทีละชั้นนะครับ เพื่อให้สร้างกรอบลายชายแนวจะออกมาได้สวยงาม ส่วนด้านหลังจะเห็นนะครับ ผมเขายาวมา สิ่งที่ง่ายหรือสวยงามที่สุดก็คือการตั้ง หรือการตัดให้ลักษณะของการไล่หรือยกเทขึ้นมานิดนึง ในกึ่งลักษณะของบ๊อบเบสิกนะครับ เพราะใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของโคนผม ปลายลายชายแนวที่เราใช้ดิวเจาะหรือแซกลักษณะของโคนผมเนี่ยเราต้องการให้นิ้วหรือลักษณะของการผิวหวานนะครับ ส่วนงานคัด <coughs> งานตัดนะครับ เราแบ่งทีละชั้น วางลายวางแนวหรือวางกรอบหรือลักษณะของทรง ความหมายก็คือการที่เราแบ่งทีละชั้นเนี่ยว่าเราคัดหรือตัดเนี่ยมันจะเห็นกรอบลายใจแนว หรือของทรงเนี่ยลักษณะของงานง่ายนะครับ บางท่านนะครับไม่แบ่งหรือตัดยาวๆหนาๆอันนี้บางทีบางครั้งเราตัดไปแล้วปลายกรรไกรมันจะพลิกนะครับหรือกระเดิดขึ้น จะทำให้ลักษณะของปลายเนี่ย ตวัดหรือทวารขึ้น อันนี้จะชี้นะครับนะ ส่วนสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการกดให้แนบหรือหวีนะครับ และใช้ปลายกรรไกรตัดและตีงุ้มเข้าปากเพื่อให้ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงเนี่ยออกมาได้ลักษณะของการงุ้มนะครับ หรือลักษณะของการงอเข้าไป อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานนะครับ ส่วนการแบ่งนะครับก็อย่างที่ออสเกิดแล้วว่าถ้าอยู่ในลักษณะของผมหนา เราก็แบ่งให้บางนิดนึง แต่ถ้าผมบางนะครับ เราก็แบ่งให้หนานิดนึง ส่วนการไล่กรอบ <coughs> ความหมายก็คือการเชื่อมต่อในส่วนของซีกด้านหน้า ที่เราไล่กรอบมาเชื่อมต่อในส่วนของซีกด้านหลัง เรานั่งเล็งเลยนะครับนะจะเห็นนะครับว่าวิธีการตัดผมบ๊อบนะครับในกึ่งลักษณะของ KTO Academy เนี่ยเราเน้นแบบบ้านๆความหมายก็คือหลักหรือการทำงานแบบง่ายๆนะครับนะหลายท่านที่เข้ามารับชม <coughs> หรือหลายท่านเข้ามาศึกษา ตรงนี้ท่านก็สามารถเอาไปใช้ในกึ่งของซาลอนท่านได้นะครับ อดีตดีกว่านะครับออสเคยเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนะครับ มาประมาณสักห้าสิบกว่าปีนะครับ ที่บางลำพูบางขุนพรหมนะครับ ตอนนั้นเป็นของอาจารย์นุชนาถนะครับ สิทธิสอเดชอันนี้ขอเอ่ยนามท่านนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับนะท่านเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับนะท่านก็เอาวิชาหรือหลักการของการทำงาน หรือกึ่งของงานสอนเนี่ยนะครับ มาเผยแพร่มาแชร์ออสก็มีโอกาสได้เป็นครูห้าสิบกว่าปี เราก็เอาความรู้ตรงนี้นะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ส่วนการศึกษานะครับ ท่านก็พาไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษนะครับฝรั่งเศส อิตาลี อเมริกา เราก็ apply นะครับ หรือดัดแปลงเอาแนวทางที่เราไปเรียนรู้ หรือศึกษาที่อังกฤษฝรั่งเศส อิตาลี อเมริกา มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ ตลอดจนเอาความรู้ต่างๆในแขนงของโรงเรียนนะครับ หรือกึ่งของ school ให้เพื่อนให้น้องทุกท่านเข้ามารับชม เหมือนกับท่านบินไปที่ลอนดอนเลยนะครับ เหมือนกับท่านบินไปที่อังกฤษ เพราะหลักการและการทำงานในแนวกึ่งของงานคัด หรืองานตัดในแนวของบ๊อบเบสิกเนี่ยออสเอามาจากลอนดอนอะคาเดมี่นะครับ หรือเป็นแนวทางที่งานคัดงานตัดในกึ่งของบ๊อบเบสิกโดยตรงนะครับ หลายท่านที่เข้ามารับชม หรือหลายท่านเข้ามาศึกษานะครับ อย่างที่ออสเกริ่นแล้วว่าเหมือนนะครับว่าเราได้ไปศึกษาหรือเรียนรู้จากต่างประเทศเลย เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย กรอบ <coughs> ลายชายแนวหรือลักษณะของทรงที่เราคัดเราตัดนะครับ เราวางกรอบในที่นี้อย่างที่ออสเกิดแล้วว่าปลายลายชายแนวอยู่ลักษณะของปลายหูนะครับ เราก็มาสร้างกรอบก่อน เพื่อให้ขอบลายชายแนวเขาออกมาลักษณะของความ smooth หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ส่วนการ trim การเล็มหรือการเช็ค หรือลักษณะของทรงที่เราแบ่งชั้นนะครับ หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้จะทำให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความหวานนะครับ เป็นความรู้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสเอาความรู้หรือเทคนิคอย่างนี้มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ และกดการแจ้งเตือน และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไปนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับนะจากขอบลายชายแนว ในโซนของซีกด้านหน้าในปีกของซีกด้านซ้าย ที่เราตัดอยู่ลักษณะของปลายหู กรอบลายชายแนวเราโค้งมนมาเชื่อมต่อ <coughs> ลักษณะของหลังหู หรือลักษณะของความทุยในด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราใช้มือหรือใช้ตัวนิ้วหนีบนะครับ หรือลักษณะของการเน้นให้ปลายหรือลักษณะของโคนผมเนี่ยงุ้มงอเข้าไป อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของลอนดอนหรือเป็น London Academy เสร็จแล้วออนมา trim <coughs> หรือมาเล็มนะครับ หรือมาเก็บในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราโค้งมนตามโครงสร้างสี่ละลายแนวนะครับ อันนี้เป็นการหลักหรือการทำงานหลาย ๆ ท่านที่ชอบ หรือหลายๆท่านท่านเข้าชมนะครับ อย่าลืมนะครับลองศึกษา หรือลองพัฒนาดูดูนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้ช่างนะครับ หรือนะครับอาจจะอยู่ต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายนะครับ หรือการเรียนรู้อาจจะแพง ลองศึกษาหรือลองพัฒนาดูนะครับว่าวิธีการตัดบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic เนี่ยเราตัดอย่างไรนะครับนะกรอบลายชายแนวเราทำลักษณะแบบไหนนะครับนะ อันนี้ก็ลองเอาไปศึกษาส่วนความสั้นยาวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ อย่างที่ออดเกินแล้วว่าบางท่านที่ต้องการยาว เราอาจจะห้อยลงมาถึงอยู่บ่าก็ได้ บางท่านที่ต้องการสั้นอาจจะยกหรือไล่ขึ้นไปสั้นกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับนะ ลองนะครับเอาเทคนิคหรือการทำงาน หรือรูปแบบต่างๆที่ออสแพนได้แชร์ไปประมาณสักพันสามร้อย อี พี ก็คือพันสามร้อยกว่าตอน อาจจะมีผมหญิง ผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานแข่งในและต่างประเทศ ที่เราไปศึกษาหรือพัฒนามา ตรงนี้ก็ลองศึกษาหรือพัฒนากันได้นะครับ ส่วนงานเคมีเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นดัดสีซอยยืด ทุกรูปแบบนะครับที่ออสแผนไปสี่ช่องทาง ศึกษาหรือพัฒนาได้ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างที่ออสเกิน ส่วนการคัดการตัดเราก็ค่อยแบ่งทีละชั้น บางครั้งต้องยอมนะครับ ผมที่เขามีความเนื้อผมที่หนาหยิกหรือหยักโศกเนี่ยสิ่งที่เราจะคัดและตัดให้สวยงามได้ง่ายๆ ก็คือพยายามแบ่งให้บางนิดนึง แล้วก็ใช้นิ้วมือนะครับหรือรีดให้เป็นลักษณะของความตรง ส่วนขอบปลายใจแนวเราก็มองดูนะครับ ปีกซ้าย ปีกขวานะครับ เราทำลักษณะอย่างไร ส่วนด้านหลังถ้าเราต้องการให้ทุยเราอาจจะดึงหรือยกฉากขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของการสร้างความทุย ส่วนบางท่านที่ต้องการให้เท ก็คือด้านหลังนะครับ อาจจะสั้นนิดนึง แต่ด้านหน้าอาจจะยาวกว่า แล้วก็เทไปด้านหน้า อันนี้ก็คือเป็นบ๊อบเทนะครับ ลอง apply นะครับ หรือลองดัดแปลง หรือเอาเทคนิคต่างๆนะครับ มา mix หรือมาผสมผสานกัน ครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับเอคม S O M J I T ออส <coughs> สมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถนะครับศึกษาหรือพัฒนาได้ อาจจะเป็นงานเรียนรู้ในแขนงที่ออสสอนนะครับ ตลอดจนถึงงานเรียนรู้นะครับงานงานแข่ง ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในหนึ่งขึงของ hairpiece หรืองาน hair show นะครับ อันนี้ก็ลองศึกษาหรือพัฒนากันได้ในช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday นะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ หรือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีนะครับ หรือเป็นแชมป์ผมประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับ ไปแข่งที่เวเรนาที่อิตาลี ออสนำพานะครับ <coughs> เอาเทคนิคเอาการทำงาน เอาสายงานที่เราแข่งหรือศึกษาหรือพัฒนามาเผยแพร่นะครับ มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นงานกึ่งของเคมี ความหมายก็คืองาน permanent งานดัดนะครับนะ อาจจะงาน change color งานทำสี ตลอดจนถึง rebonding หรือกึ่งของ straight ความหมายก็คืองานยืดผมในลักษณะของผมตรง หรือเป็นแนวดิจิตอลนะครับในลักษณะของงานดัดนะครับ ดัดลักษณะของปลายยืดโคน ทุกรูปแบบแขนงของเสริมสวย ออสมีการแพน หรือแชร์ไปแค่ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ศึกษานะครับหรือพัฒนาหรือเอาหลักการหรือเอาแนวทางต่างๆ ได้ทางช่อง Facebook นะครับหรือ Facebook Live Everyday จบงานนะครับออสมาใช้นะครับหวีปาดไปดู อยู่ในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายชายแนวที่เรากดนะครับหรือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผมปลายลายชายแนวที่ออกมาพิ้วหรือกึ่งลักษณะของความสวยงามอันนี้เป็นเทคนิคหรือเป็นการทำงานส่วนนะครับการคัดหรือการตัดในลักษณะของทรงต่างๆนะครับท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าลองเอาเทคนิคหรือการทำงานหรือการพัฒนาในแนวต่างๆที่ท่านชอบได้นะครับส่วนนะครับทางช่อง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย อี พี ความหมายก็คือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าตอนแล้วที่ออสแชร์นะครับหรือแพนออกไปตรงนี้ลองไปศึกษา ลองพัฒนานะครับหรือลองเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตดิษภักดีนะครับหรือเป็น Creative Economy ได้นะครับส่วนการดิวหรือเจาะลักษณะของโคนผมปลายลายชายแนวบางทีปลายผมโคนผมเนี่ยเขาเป็นลักษณะของตีนผมย้อนสิ่งที่ง่ายหรือสวยงามที่สุดก็คือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับหรือแซกลักษณะของผมตรงนั้นออกมาจบงานนะครับเรามาหวีหรือเช็คลักษณะของทรงความหมายก็คือแบ่งหรือฮาร์ฟหรือลักษณะของรูปกรอบของทรงส่วนของโซนของที่หน้าที่เราดึงหรือการโค้งมนนะครับหรือรูปลักษณะของนะครับมุมคางอันนี้ก็คือหลักการส่วนการเป็นนะครับการพลิกมือหรือการไล่หรือการปัดนะครับหรือการโน้มหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรงอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง หรือการทำงานนะครับส่วนการ ดึงนะครับในส่วนของซีกด้านหน้านะครับให้เข้าหาลักษณะของมุมต่างๆอาจจะเป็นตัวเชื่อมต่อความหมายของออสก็คือจะขอบลายชายแนวในส่วนของที่ด้านหน้าเราเชื่อมต่อลักษณะของด้านจรอันนี้ก็คือหัวใจหลักจบงานเรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรงความหมายก็คือดึงนะครับโซนของที่ด้านหน้าที่เราคัดเราตัดไว้นะครับเข้าหาตัวเราอันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการส่วนการเก็บความหมายก็คือรายละเอียดสัดส่วนต่างๆอันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงานส่วนจบงานแล้วนะครับออสมาโบรนะครับหรือมาไดหรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรงอันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงานในรูปแบบของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ basic นะครับหรือเป็นบ๊อบคลาสสิกตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับจบงานเรามา blow นะครับมาไดมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรงปลายลายชายแนวที่เราไดนะครับหรือเซตของทรงเราต้องการในลักษณะของการดูในลักษณะของรูปแบบว่าสั้นนะครับยาวหนาบางตามที่ต้องการไหมอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์ในการทำงานแล้วออสที่มีทางช่องนะครับน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานกันได้ทางช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่าน มีกายภาพ มีการทำงาน มีสายงานหรือความรู้ที่ท่านโดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถที่เข้ามา content หรือ present งานก็ได้ถึงช่องเรียวนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของงานสายงานที่ท่านถนัด ร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร หรือมีความเชี่ยวชาญในงานแขนงอื่น ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว จบงานนะครับเรามา blow นะครับหรือมาไดร์หรือมาเป่าเซตในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบคลาสสิก อันนี้ก็คือแนวทางในการเรียนรู้นะครับ การทำงานหรือการไดร์หรือการเป่าเซตลักษณะของทรงกรอบลายใจแนวเราจะเห็นชัดชัดเลยนะครับว่าการไดร์ที่ดีที่สุดก็คือการดึงลักษณะของโคนนะครับหรือยกมานิดนึง ส่วนปลายเนี่ยให้งุ้มนิดนึง อันนี้จะทำให้ลักษณะของความทนเขานะครับ ส่วนความร้อนองศาก็ให้อยู่ระดับกลางนะครับ ไม่ต้องไดร์ให้มันร้อนมากนะครับ อันนี้จะอาจจะทำลายของเส้นผม ส่วนบางท่านที่มีไดร์ที่แรงๆหรือร้อนมากๆนะครับ ก่อนจะไดร์พยายามฉีดอาหารผม ฉีดโปรตีนนะครับ หรือใส่ตัวบำรุงหรือใส่ตัวเซรั่มเพื่อกระชับนะครับ หรือปรับลักษณะของเส้นผม อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ครับหลังจากที่เราจบในโซนของซีกด้านข้าง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวลักษณะของโหนกผม ทรงหรือรูปแบบนะครับจะออกมาได้สวยนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในการทำงาน ส่วน color cream อย่างที่ออสเกิดเราว่านะครับเป็นลักษณะของ number four นะครับหรือเป็นสีน้ำตาล หรือเป็นกึ่งของธรรมชาตินะครับ อันนี้สามารถที่จะปกปิดหรือกึ่งลักษณะของผมสวยนะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยิ่งติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่ อย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ศึกษาและพัฒนาได้ฟรี แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ